อันนี้เราก็มาดูเกาะอารยธรรม เราเพิ่งรู้ว่าดูแผนที่ตรงนี้ได้ ตอนนั้นไปหาในเว็บหายากมาก อันนี้เป็นแคนเรา เราเก็บบ้านไปหมดแล้ว เหลือแต่กระถางธูป อันนี้เป็นบ้านเราเก็บมา เก่ามากเลย แต่ว่าเราก็เก็บไปเกาะเทมแล้ว ส่วนใหญ่เราเก็บไปเกาะเทมหมดแล้ว อันนี้เป็นรูปวาด อันนี้เจมเขียนให้ว่าคิดถึงมากเจม จอห์นวิก ในเกม เห็นภาพนี้แล้วเศร้ามากเลยอะ ตรงนี้คือจะไม่ได้มาแล้วอะ ร้องไห้ บ้านสองหลังนี้เราเก็บไปหมดแล้ว เราจำตำแหน่งของบ้านเราที่เกาะเราได้ แต่ที่นี่รู้สึกจะหมดเขตกันหมดแล้ว นี่เกาะอารยธรรมเรา ปอโตลาดอน เราเพิ่งรู้ว่าสามารถดูแผนที่Durango ตรงนี้ก็จะเป็นสัตว์ในหิมะ เอ้ย เมื่อกี้ตัวนี้เราไม่เห็นนะ อ้าว กดผิด มาดูแต่ละที่กันดีกว่า ตรงนี้ยังไม่ได้มา กดผิดอีกแล้ว ตรงนี้ไปแล้ว มาดูซิเอ้ย เราเจอสัตว์ครบเลยนะ ไหนดูทุ่งหิมะ กดผิดเหรอ ก็ถูกอันนี้ แล้วทำไมมันไม่ขึ้นนะ อ๋อ ไม่เปิด อ้าว เมื่อกี้เราไปเกาะไหนมา อ๋อ เกาะหิมะมันอีกบัญชีหนึ่ง ลืม สาแลบนกฮูก ทำไมชอบเอาแบบชื่อสัตว์มาตั้งตรงปาก อันนี้ก็ริยาดงู <laughs> แล้วก็ดูทุนดาสิ แล้วว่าเราก็ไปมาแล้วนะ บัญชีนี้ก็อาจจะไม่ได้เข้าแล้ว เพราะว่าเป็นบัญชีสอง <laughs> ชุดนี้มีแบบทักษะหลบซ่อน อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้ ชุดนี้มันมีหมวกของมันอยู่ ไม่ใช่ละ <laughs> กดผิด นี่เป็นชุดเดียวกัน แล้วก็ทำเป็นสีเขียว อันนี้พังแล้วใส่ไม่ได้ ดูหัวน้องหมา น่ารักมากเลย หน้ากาก กล้องก็น่ารัก แต่ก่อนชอบใส่อันนี้นะ เปลี่ยนเสื้อหน่อย <laughs> ชุดคาราเต้นี่เพิ่งสุ่มมาเมื่อวาน แต่ก็มีอยู่แล้วเนี่ย มีอยู่ชุดหนึ่ง อันนี้ได้แต่ตัวเสียดายไม่ได้หัว เอาหัว ใส่หัวช้าง โอ้ สวยสวย สีสวยเลย ชุดนี้ทำไว้นานแล้วเนี่ย <laughs> ชุดนี้จะแปลกดี เฮ้ย สวยอ่ะ โอ้โห อุ้ย ขยับนิดเดียวตกน้ำเลยเหรอ อ้าว ทำไมไม่ขึ้นนะ นี่บังเหรอ อ๋อ โอเค อ้าว มัวหมดแล้ว <laughs> ไหนเราใส่หัวกระป๋องสิ หันมาทางนี้สิ ก็ มานี้ ไม่รู้ว่าปิดไปแล้วยังสามารถใส่ชุดได้อยู่ไหม <laughs> แต่ก่อนชอบใส่นะ โอ้ เสียดายพังแล้วอะ หัวช้างไปไหนแล้ว หัวช้างกับตัว